Pearrykid ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องแพรก็จะมารีวิว Pinojelly กันนะคะ หุยกล่องหนักอยู่นะ กล่องหนักอยู่นะรู้ secret รู้ secret กล่องหนักกล่องหนัก มาทุกคนมาดูกันคือแบบน่ารักมากเลยอะดูดิ มาค่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ เราไม่อยากได้สองตัวนี้เลยนะ แต่ตัวอื่นได้หมดเลย มา secret ก็เอา มาค่ะ มา อุ้ย ถุงเหมือนกันไหมนี่ ถุงเหมือนกันด้วย แต่เราสาธุเถอะ เราอยากได้ตัวนี้อ่ะ อยากได้สองตัวนี้ ถ้าเกิดอยากได้สุดคืออยากได้สองตัวนี้ ตัวไหนก็ได้สองตัวนี้ แต่ถ้าเกิดอันอื่นก็คือก็ยังได้อยู่แต่สองตัวนี้คือไม่เอาเลย นะคะแต่ถุงเหมือนกันเลยนะดูดิ ถุงเหมือนกันเลยอะ มาค่ะ ถุงคือเอาจริงๆนะเราชอบถุงน้องมากเลยอะ มาแกะ เว้ยทุกคนแป๊บนึงนะมาแกะค่ะ ASMR ถุง มาค่ะ ฉีก อุ้ยแต่ออกมาสวยอยู่นะ อุ้ยสวยสวยแก เราได้ตัวนี้ เฮ้ยแต่ก็ถึงว่าได้อยู่นะ แต่สำหรับเราเราชอบตัวนี้มากกว่า อันนี้ใครยังไม่ได้ดูนะคะ ไปดูก่อนได้เลยนะ อันนี้เราแกะไปแล้วนะ สำหรับเราเราชอบอันนี้มากกว่าทุกคนเพราะมันเป็นแบบเนี้ย อันนี้ดอกแมวผู้ชายผู้ชายนิดนึง เราได้ตัวนี้นะคะ นี่
โอ เคค่อยๆ น้องมีปีกด้วย
การ์ดนะคะ น่ารักมากแล้วดูด้านหลัง ก็สำหรับวันนี้นะคะ จบกันแล้วนะคะ น้องแพรได้ตัวนี้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องแพรด้วยนะคะ ใครอยากให้น้องแพรทำคลิปอะไรสนุกๆแบบนี้อีกนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแพรจะทำเยอะๆเลยนะ ขอเคนะทุกคน ขอเค ขอเค ขอเคนะคะ บ๊ายบาย
กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะครับ บ๊ายบาย